ไม่เอาพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห เป็นโล่ครับพี่น้องเป็นโล่ โอ้โห โอ้เกือบวัดไปอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้โห ดาคลิปเปอร์จนขาดพี่น้องเอ้ย อ๋อสุดยอด ซ้ำแขนครับ ใส่เป็นโล่อะพี่น้อง โอ้พี่น้อง โอ้ใส่เป็นโล่พี่น้องอ่ะ สุดยอดอ่ะ ไงก็แขนอีก โอ้ สุดยอดครับ ง่ายอย่างครับสีเขียว อีสานเห่าดงครับผม โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้อง กัดนิ่มๆเลยครับผมนะ โลกลัวครับ